สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เรื่องทาทุกคนนะครับ ซ่อม Power Amp นะครับ MICRO TECH นะครับ เป็นรุ่น MT 2800 นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันพังแล้วครับ เสียงมันแตกๆอะไรอย่างนี้นะ สวยเว้ย เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูหน่อยนะครับ มีไฟเข้าดีเว้ย รีเลย์ก็ตัดดีด้วยนะ เว้ยเดี๋ยวต่อสายลำโพงเข้าเลย หลังเป็นแบบนี้นะ มีสวิตช์อะไรต่างๆด้วยสเตอริโออะไรพวกนี้ อย่าเพิ่งไปขยับมันเผื่อมันมีปัญหาที่สวิตช์นี้ด้วย แล้วต่อสายลำโพงเข้าฟังเสียงดู โอ้โห
มา
โอ้โห ลองแต่ละ channel นะเนี่ย
ไปก่อนเราบ่มีและจักไปจนกับไปในกระเป๋าจนเป็นสิบ่น่าจะสมาได้ในมาบ่มีดอกเหล้าจงมีเพียงแค่เหล้าขาว
ดังดี channel ที่1ดังดี channel ที่2เนี่ยเสียบสลับแจ็คมันมาหน่อย เสียงแตกอู้อี้ไปหมดเลย ไปดูข้างในกันนะครับ เปิดฝาออกมาโอ้เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามจริงๆเลยโอ้โห โทนสีน้ำเงินเลยนะครับข้างในนะครับ เอาโทนสีน้ำเงินมันมาจากไหนไล่วงจรมันไอแผ่นยอดพิมพ์มันสีออกฟ้าน้ำเงิน มาโทนสีน้ำเงินเอาแล้วทำไมไม่บอกโทนสีดำมันดำอยู่แล้ว เอามาดูกันบอร์ดรุ่นไหนยังไงเนี่ย สวยนะผมบอก บอกงี้นะเพื่อนสวยมาก นะครับ มีพัดลมระบายอากาศ1ตัวนะครับ การระบายอากาศก็คือดูดอากาศจากเนี่ยข้างนอก พัดลมที่ติดตั้งข้างในนะครับ ทีนี้ ลมมันจะมาอย่างนี้นะพัดความร้อนออกมาปึ๊บออกมาด้านหลัง <laughs> สุดยอดมาก เอาหม้อแปลงเป็นแบบหม้อแปลงบักอือหม้อแปลงทลอยโอ้โหเดี๋ยวว่า บอร์ดด้านหลัง อย่างนี้เนาะ ตัวนี้ พอร์ตลำโพงต่างๆนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยโอ้ สวยงามโอ้มีสีบวมด้วยสีบวมสีมันบวมด้วย เนี่ยโอ้สีบวมอีกต่างหากเอาไปเลี้ยงอะไรเนาะสีไฟตรงนี้ เราไปดูอีกทีหนึ่งนะน่าจะไปเลี้ยงพวกจอพวกอะไรพวกนี้เนาะ โอ้จอด้านหน้านะครับ บอร์ดด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับบอร์ดจอวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆ นะครับวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆอยู่นี่เนาะสถานะ แล้วก็ตอนนี้เป็นไฟ VU นะครับโอ้ แยกบอร์ดนะครับแยกบอร์ดนะไม่ใช่บอร์ดเดียวนะครับมองดูดีๆนะครับถ้ามีปัญหาบอร์ดไหนก็ดูบอร์ดนั้นสบายๆเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ มันสุดยอดมาก โอ้นะครับ หลายปีหรือเปล่าเนี่ยเครื่องนี้รู้สึกว่ามัน มีอะไรเข้าหรือเป็นสนิมด้วยเนี่ยหัวน็อตไหนสังเกตไหม มีความชื้นอะไรเข้า นะครับหัวน็อตด้านนี้สวยงาม เนี่ย เนาะ น่าจะ มีความชื้นอะไรเข้านะแถวๆนี้แล้วมันเข้าได้ไงอ่ะฝาบนปิดดีอยู่นะครับไม่มีรูมีร่องอะไรเลยนะ นี่ครับบอร์ดรุ่นนี้นะ XTI 1200เอ้ยไม่ใช่ XTI 200M อะไรเนี่ย2017นะครับ เอ้ยมันปีนี้มัน2023แล้วโอ้โหกี่ปีวะเนี่ย นี่ครับหลายปีเหมือนกันนะเอาจัดไปครับอาการคือเสียงแตกเสียงบี้มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เครื่องไม่ได้ช็อตหนักนะที่เป็นพวกไดพวกอะไรมันหรือเปล่านี่ครับ โอ้ คนแก่ออกมาดูเนาะพูดถึงเนาะ ถ้าช็อตหนักฟิวมันจะขาดเปิดไม่ติดเปิดไม่ได้มีควันออกเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีควันเลยไอ้ตัวไหนขาดตัวไหนช็อตเนี่ย ส่วนมากจะเสียลักษณะขาดนะไอ้พวกอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเสียในลักษณะของการช็อตมันต้องควันออกยังไม่เห็นควันเลย เกิดจากอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนครับเพื่อน หรือก่อนเด้อ หรืออะไรอ่ะหรืออันเนี้ยหรือค่าขยายด้านหลังด้านล่างมีน็อตหมุนน็อตออกมาหมุนน็อตออกมาหมุนตัวนี้ออกมาแล้วมาดูด้านล่างกันครับ ทีนี้ด้านล่างของแผ่นวงจรก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน โอ้โห มันเป็นอะไรที่ลายตามาก อาชีเป็นยังไงลายตา มันโอ้โหนะครับเพื่อนๆก็คงจะต้องตามไปดูแล้วครับทีนี้โอ้ยไล่ตาอีหลีเลยพี่น้องเลย เนาะ เอาจริงเลยสายตาผมไม่ค่อยสู้สีอื่นนะนอกจากสีเขียวนะถ้าสีเขียวเนี่ยดูดีชัดเจนเลยสีเขียวผมเนี่ย ถ้าลายวงจรสีเขียวนะพูดถึงเนาะ นะครับ ตามดูนะตัวไหนเสียตัวไหนมีปัญหายังไงนะครับ อาการเสียงแตกเสียงบี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ ลายวงจรเป็นยังไงบ้างนะครับจุดบัตรกีทุกจุดดีไหมสวยงามไหมอย่างไรนะครับ อาจจะต้องดูแลจุดบัตรกีนะครับแล้วก็รวมถึงการทำความสะอาดนะครับ นี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเพิ่งบ่นๆมานี่เพิ่งวิเคราะห์อาการเสียนะครับไอ้ที่พูดอยู่เนี่ยวิเคราะห์อาการเสียนะครับมองหานะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็เรียกว่ามองหาด้วยสายตาครับเพื่อนๆเนี่ยมองหาด้วยสายตาแล้วยังไม่พอครับพูดด้วยครับเพื่อนๆก็มาดูด้วยสายตาแล้วก็สายหูของเพื่อนก็ฟังเสียงผมไปด้วยเนี่ยครับ นี่คือการวิเคราะห์นะครับเนี่ย ยังไม่ได้เอามิเตอร์อะไรมาจิ้มหาอะไรเลยเนี่ย นะครับประมาณนี้นะ ไปหาก่อนนะบานนี่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง C บวมผมก็เห็นแล้ว ไล่วงจรมันเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็เห็นแล้ว ดำเนินการไปครับดูทรานซิสเตอร์ไดทรานซิสเตอร์ output คงไม่เป็นไรอ่ะ สู่กระบวนการการมาไล่ดูว่าตัวไหนมันจะพังนะครับ ก็มาดูจากว่า channel ที่2นะครับ ที่มีปัญหานะครับเสียงแตกไล่ดูนะครับ และทีนี้สายลำโพงจาก channel ที่2นี่ก็คือสีส้ม นะครับสีส้มนะ เห็นไหมนี่สีส้มนะครับ สีส้มเสียบอยู่ด้านนู้นนะครับ เอามาดูของรีเลย์นี่เห็นไหม สีส้มอยู่นี่สีน้ำเงินอยู่นี่สีน้ำเงิน channel ที่1สีส้ม channel ที่2นะครับ พลิกด้านขึ้นมา ส้มนะ อยู่นี่นะครับสีส้มนะ ตัวนี้คือรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับเรามองเป็นตัวรีเลย์นะครับนี่คือตัวรีเลย์นะครับ นี่คือขดลวดของรีเลย์นี่ก็คือหน้าสัมผัสของรีเลย์มาไหนครับมานี่นะครับ มานี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือ channel ที่2ของเขานะครับ ตัวนี้คือ channel ที่1ปกตินะครับ channel ที่2นะครับ channel ที่2อยู่ฝั่งนี้นะ โอเคนะครับเรารู้แล้วนะครับ พอ channel ที่2อยู่ฝั่งนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ ด้านนี้นะฮะมันมีความชื้นมันมีอะไรต่างๆอยู่ในบริเวณนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่มันจะเสียได้เนี่ยครับนะ ก็อาจจะมาจากสาเหตุของความชื้น ที่มันเข้ามาเนี่ยจนส่งผลให้หัวน็อตที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เกิดสนิมขึ้นเนี่ยแสดงว่าเครื่องนี้เคยมีความชื้นเข้าแสดงว่าอุปกรณ์บางตัวนะครับ มันอาจจะโดนสนิมกัดเป็นไปได้ มันอาจจะมีการลัดวงจร ในกรณีที่มีความชื้นนั่นครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีความชื้นแล้วนะณปัจจุบันนี้ไม่มีมันอาจจะแห้งไปนะครับอุปกรณ์ที่มันจะเสียได้ก็พวกขาอุปกรณ์รวมไปถึงไอ้พวก VR แบบเนี้ย คาร์เตอร์มันก็เสียได้แหละแต่มันไม่ค่อยเสียในลักษณะของการแตกแบบเนี้ย ฉะนั้นแล้ววิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ย เราน่าจะไปดูในส่วนของพวก R จำกัดกระแสนี้ด้วยทรานซิสเตอร์นี้ด้วยตัวไดนี้ด้วย VR นี่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยแล้วก็ดูด้วยดูด้วยสุดท้ายดูทุกตัวไหมก็มันไม่ได้ดูทุกตัวหรอกแต่มันแทบที่จะทุกตัว มันเป็นอย่างนั้น ผมจะมาดู VR นี่แหละมันสักก่อนนะเนี่ย VR เนี่ย นะครับเพราะว่ามันมีความชื้นเข้ามาตรงเนี้ยด้านนี้มันสวยไงเห็นไหมนี่มันมีความชื้นเข้าตรงนี้มันจะเดี๋ยวผมไปดู VR ก่อนมัน2ตัวนี้มันจะตัวไหนตัวหนึ่งอาจจะมีปัญหาได้ มันเป็นอย่างนั้นนะ VR ตัวนี้ก็คือค่าเท่าไหร่เนี่ย 2.2K เนาะ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับดู VR นี่แหละก่อนนะมีโอกาสสูงมากเลยนะครับ เป็น VR 2.2K ตัวนี้ยืดค่า ตำแหน่งเนี้ย ที่ตรวจเจอนะพูดถึง นะครับเป็น VR ที่มีขาเข้าสนิม นี่ไงเห็นไหม ขาเข้าสนิมแล้วมันก็สนิมตัวนี้ก็ไปกัดกินนะเห็นไหมเห็นไหม รู้ได้ไงอ่ะก็นี่ไงสนิมเนี่ยเห็นไหม มีความชื้นก็มุ่งมาตรงนี้เลยขาเข้าสนิมยังไม่ทำอย่างอื่นนะ ดู VR ออกมาปุ๊บมาวัดดู VR ยืดเลย นี่นะครับเพื่อนๆครับ VR ตัวนี้เข้าสนิมแล้วเกิดการยืดค่า นะครับเขาใช้งานแบบนี้นะครับก็คือ2ขานี่ต่อถึงกันนะ2ขาเนี่ยต่อถึงกันเนี่ยตามลายวงจรเห็นไหมครับ แล้วทีนี้มันก็เทียบเท่ากับว่ามันจะมี R อยู่ตัวนี้ที่เขาปรับค่าได้2ขานี่มันถึงกัน มันก็เทียบเท่า R ตัวหนึ่งที่ปรับค่าได้นั่นเอง อันนี้นะครับ เขาไม่ได้ใช้3ขานะเขาใช้2ขานะครับ VR ตัวนี้ 2.2K นะครับ 2.2K นะครับ พอ 2.2K แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับก็ใส่อย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้ ถ้าปรับไว้ตรงกลางมันจะเป็น 1.1K ใช่ไหม นะครับ VR 2.2 เนาะ VR 2.2 ถ้าปรับไว้ตรงกลางมันจะได้ค่าครึ่งหนึ่งของ VR คือ 1.1K ทีนี้เขาปรับไว้แบบเนี้ย มันก็เป็น VR 1K สิครับ มันก็เป็น R 1K นะฮะ นี่เห็นไหม ถ้าปรับไว้ตรงกลางหมุนเป๊ะมาตรงกลางเลยมันจะได้ 1.1 พอปรับมาแบบนี้ปุ๊บส่วนมากเราก็จะเป็น 1K เนี่ย แล้วพอเรารู้แล้วว่ามันเป็นแบบเนี้ย มันก็เป็นที่มาของการที่จะเอา R อย่างนี้ใส่ครับ 1K นี่ก็ใส่ขานี้มานี่นะ อย่างนี้มานี่ใส่ตัวเดียวเนี่ยครับเนี่ย R เป็น R 1K อย่างนี้ใส่เข้ามา 1K นะ เนี่ย เดี๋ยวผมใส่กัน ใส่เข้าไปแล้ว ด้านล่างเป็นแบบนี้ โอ้ยบัตรกีดีๆหน่อยดิ บัตรกีพอดี บัตรกีเพื่อทดสอบ เอางี้แหละ ยังไม่ไปต้องทำอย่างอื่นนะ เอางี้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเสียบสายเสียบอะไรก่อนเดี๋ยวมาลองเครื่องกันก่อน นี่ดำเนินการเสียบสายนะครับเสียบสายเข้าไป มันซูมเกินไปนะ เสียบสายเข้าไป อย่างอื่นยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมยังไม่มีการบัดกรีจุดอื่นนอกจาก VR นะครับ มาดูกันหน่อยนะครับเป็นยังไงนะเสียงเพลงก็เปิดมา ให้ดูดีๆก่อนเว้ย วางไว้ดีๆก่อนนะเดี๋ยวมันสีสอดมันน้ำอื่นหรอกไอ้ควนออกมากกว่านี้ยากอีก อ่ะอยู่อย่างนี้แหละ เปิดสวิตช์ มิดจีรีเอาคือมิดว่ะ ยังไม่ได้เสียบอินพุตหรือบ้า บ้ามาก เสียบอินพุตแล้ว รู้สึกว่าเสียงมันจะไม่แตกแล้วนะเพื่อนเอ๋ยไม่แตกแล้วนะเพื่อนเอ๋ย Remix by โกกดาก
จากอย่างที่กินกับเบาๆแล้วก็อยู่กับฟ้าสางว่าไม่ได้จากวันแต่กูหักจะเว้นว่างให้เด็กในหมู่เฮาเล่นกันที่เป็นลาหมู่ข้างกันข้าวเวลาเมื่อกับไปตอนเช้าบ่มีได้จากที่จะกับไปในกระเป๋าจะเป็นจีบอลอาจจะสำคัญแน่ๆมาบ่มีดอกเราถึงมีแต่มีเราขาวแต่บ่ถึงกับปันที่บ่
เป็นไงครับเพื่อนใช้งานได้เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเห็นไหมนี่มันมาจาก VR ขาดเนี่ยนะ อันนี้ ไม่ได้บัตรกีจุดอื่นเลยเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยมันสนิมขึ้น มันสังเกตจากอะไรทีแรกมันสังเกตจากมันมีความชื้นอ่ะ <laughs> เห็นไหมสุดยอดมากสุดยอดฟังเพลง สอดหน่อยสอดหน่อย กินแต่เหล้าขาว
ต้องหาไปลุ่นต้องคงว่าต้องงงก็จังแรงก็อยู่
ไฟ55โวลต์นะครับนะ55โวลต์เลี้ยงวงจรนะครับ AC นะครับ
เจ็บมันก็
แล้วทีนี้สิ่งที่จะต้องไปทำต่อไปก็คือถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวมันจะช็อต สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือนะครับ ดูแลในส่วนของ C ตัวนี้นะครับ C ที่มันบวมเนี่ยครับเอาออกนะครับ แล้วก็นะครับมาดูแลในส่วนของจุดบัตรกรีต่างๆของเครื่องนะครับเพื่อน ตัวไหนมันคาดว่าจะหลุดจะหลวมรวมไปถึงการตัดขา VR ตัวนี้ด้วย AR ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ VR เนี่ย ต่อดีๆกว่านี้หน่อย นะครับอันนี้มันต่อแบบกากนะเพื่อทดลองนะครับ แล้วก็จุดบัตรกีบางจุดที่มันอาจจะมีปัญหานะครับรวมไปถึงการล้างจุดบัตรกีต่างๆนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับชั้นที่1ชั้นที่2นะครับก็คือในส่วนของวงจรนี้จะต้องถูกดูแลจุดบัตรกีทั้งหมดเลยนะครับ หลักใหญ่ใจความอยู่ที่ VR ตัวนี้นะครับเพื่อนดู VR ด้วยนะครับลักษณะของ VR ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้มันกินนะ เนี่ย ฮะเนี่ย นะครับนะ เป็น VR 2.2K นะครับ นะครับนะ อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะ นี่พูดมายาวแล้ว กีนะครับเพื่อนผมจะไล่ย้ำจุดบัดกรีทุกจุดเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเสียงนี่เป็นอะไรที่มีความร้อนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดหลวมได้นะครับ ในส่วนของจุดบัดกรีอะไรต่างๆนะครับ ก็ทาฟักเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มการบัดกรีนะ นี่ก็บัดกรีนะครับ C ก็เปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ บัดกรีแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เขาเรียกว่าดูแลรายละเอียดนะครับ พวกนี้ ล้างทำความสะอาดออกนะครับคราบต่างๆก็มาอยู่นี่ ล้างออกแล้วทำความสะอาดแล้ว <laughs> ล้างไปเรื่อยๆ
ตอนหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกับทำงานคนอยู่บ้านนอกมันป่าและคงบ่มีอาชีพประจำการก็มีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงอยู่ชาวนาก็กำลงแรงและต้องงงก็โทษละลายละลำคาญตอนหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงบ่ทำงานคนอยู่บ้านนอกมันป่า
ช่างวิทย์ เลิงนกทาจากไปครับเพื่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
ลงแรงและลงและลายละลำคาญ